สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผมท่านกำลังหาจอหาปลาจอหาหมึกจอหากุ้งหรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับสามารถเข้าไปติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับนี่คือเฟซหลักของผมนะครับชื่อบังวุฒิภูเก็ต GPS ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับตามนี้ได้เลยบังวุฒิภูเก็ต GPS ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ 0844413506 เวลาทำงาน 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะและอีกช่องทางและนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket GPS ตกปลาก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุฒิภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บังวุดภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผมวันนี้เตรียมของนะครับ วันนี้จะมืดแล้วนะครับน่าจะเป็นประมาณออกทำข้อมูลที่นี้ประมาณ2คืนหรือ3คืนหรือ4คืนแต่ว่าตั้งไว้ประมาณ2คืนเนาะตอนนี้ก็ลงน้ำแข็งแล้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเรือรับนะครับเรือรับก็จะมีชุดอุปกรณ์แอร์มา2หัวนะครับแล้วก็จอ GARMIN แล้วก็เรดาร์ GARMIN แล้วก็ซิมราดนะครับน้ำลึก ตอนนี้ก็ทำการ น้ำนะครับเติมน้ำลงน้ำจืดแล้วก็ในเรือก็จะมีเครื่อง ทำน้ำเค็มนะครับคือกลั่นน้ำเค็มเป็นน้ำจืดไว้ใช้งานนะครับนี่กำลังรีออกอยู่อันนี้พนักงานกำลังเช็คเรียบร้อยอยู่นะครับคอยผู้ประกอบการมาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยต่อในการเดินทางนะครับฝากเดินทางนะประกอบกันนะครับเอเลี่ยนมูสังครับ ไทยรับเบอร์อันนี้300กรัมมันจะมีถึง350กรัมไว้ปั่นในเขตขอบร่องน้ำ8-90 เมตรนี่ใส่เบ็ด CO ครับ D5O มีแต่ลอง CO ก่อนช็อค80 ไม่รู้ยังไงบ้างเดี๋ยวก็รู้นะครับเอเลี่ยน ครับแบรนด์เอเลี่ยนมูสังครับมูสังนี่ผมว่าเธอมาไปอีก เดี๋ยวรู้นะครับพรุ่งนี้ได้แสดงนี่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะต่างจากปกติสังเกตอันนี้ยังไม่เคยใช้นะเพิ่งจับมานะครับสังเกตมันเป็นลักษณะเวลา ผมว่าเวลากรอมาเดี๋ยวผมจะใช้รถไฟฟ้าปั่นนะเวลาปั่นมาผมว่ามันต้องมีการสายแน่นอนเพราะลักษณะของหัวเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็ตามดูอีกทีนึงเนาะครับผมออกเดินทางได้ตอนนี้เปิดนะครับด้วยการนำทางด้วยเรดาร์ของ GARMIN นะครับนี่คือข้อดีครับเป็นการ overlay เข้าไปกับแผนที่นี่ลักษณะของเกาะเริ่มมีพายุอยู่บนเกาะเกาะเราอยู่ทางซ้ายด้านหน้านะครับ นะครับและลักษณะของสิ่งกีดขวางนี่คือเรือประมงนะมีทำการอยู่ในวงรัศมีนะครับ ประมาณ ครึ่งไมล์นะครับก็จะเป็นคู่นั้นสังเกตมีแสงไฟเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ จะเป็นคู่นั้นนะครับ นี่คือข้อดีของเรดาร์แล้วอีกข้อดีหนึ่งเวลาวิ่งเรือยามค่ำคืนนะครับอยากให้หลายๆท่านได้เห็นเพราะทุกอย่างเทคโนโลยีให้มามันจะมีข้อดีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช่องหนึ่งเนาะก็คือเรื่องของแผนที่นะครับ แผนที่มุมมอง3มิติ สังเกตนะครับ นี่คือลักษณะของเกาะตอนนี้เราวิ่งอยู่ขนาน ทางกาบขวาก็จะเป็นแผ่นดินนะครับ ประมาณนี้ไม่แต่กลางคืนมันดูยากเนาะส่วนหนึ่งแล้วเรื่องของเรดาร์ผมมักจะอธิบายช่วงกลางวันเพราะกลางวันจะได้มีภาพประกอบ แต่จะเห็นว่า นี่คือลักษณะของแผ่นดินอยู่ทางด้านขวาเราวิ่งขนานอยู่ แผนที่สามมิติก็จะทำให้เราเห็นนะครับ ลักษณะของทุ่นต่างๆที่มีปักหมุดข้อมูลใน GPS นะครับ นี่คือข้อดีทั้งหมดนี่คือแผนที่สามมิตินะครับ ย้อนกลับกลางคืนมีบทบาทมากกับการเดินทางด้วยระบบเรดาร์ ซึ่งเรดาร์ของ GARMIN นะครับ ก็จะให้เห็นลักษณะของการ overlay คือมันจะต่างจากเรดาร์สมัยก่อนก็คือ มันจะซ้อนของแผนที่ไปเห็นพายุที่อยู่บนเกาะก็คือกลุ่มลักษณะของกลุ่มพายุเมฆฝนนะครับ เดินทาง แล้วก็ข้อดีคือหนึ่งลักษณะของเส้น track คือเส้นขี้น้ำหลายๆท่านอาจจะว่าเกะกะ แต่เมื่อวิ่งกลางคืนมันมีบทบาทมากนะครับ เราก็สามารถวิ่งทับรอยกลางวันที่เราวิ่งมาแล้วได้นะครับ เดี๋ยวก็เดินทางกันไปต่อๆนะครับแรกๆดูเหมือนว่าเราจะผ่านพายุฝนได้เนาะแต่เราต้องซูมแสดงว่าอุปกรณ์เหล่านี้เราต้องมีการลดระยะปรับระยะเข้าออกเพื่อจะได้เห็นใกล้หรือไกล พอดูไกลนะครับ นี่คือลักษณะของก้อนฝนน่าจะโดนก้อนนี้อยู่ทางขวามาแน่นแล้วตอนนี้ ยังไม่ออกนอกนี้มาแน่นเลย เห็นไม่เห็นเนาะ เนี่ยมาแน่นเลยทำให้เทคโนโลยีช่วยในการเห็นได้เยอะ เจอแน่นพอดีครับผมนี้เราอยู่ในดงพายุฝนแล้วนะครับ เมื่ออยู่ในพายุฝนนะครับ แน่นอนถ้าเกิดมีเรืออื่นอยู่ในพายุ เราจะมองไม่เห็น เพราะมันจะกลืนไปด้วยลักษณะของฝน เราก็มีการตัวช่วยในสถานของGARMINนะครับ เราตัดช่วยไปเลย เพื่อจะตัดฝนออก เพื่อจะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มพายุฝน นั่นก็คือพวกเกาะต่างๆ หรือเรือหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำมันคือเทคโนโลยีที่มีตัวช่วยนะครับ มีเรดาร์มันตอบโจทย์ได้มากกว่า เพียงแค่เรามี ฝาชีอยู่บนหลังคาเรือนะครับ มันช่วยได้เยอะ แต่ทุกครั้งเราต้องกลับมาปิดนะครับ ถ้าเราไม่ปิดพายุมาครั้งต่อไปเราไม่สามารถเห็นได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราออกรถปั๊บเราต้องการตัดเราไม่ต้องการเห็นฝน เพราะในพายุฝนอาจจะมีเรือซ่อนอยู่ อาจจะมีเกาะซ่อนอยู่ เราก็ยังได้เห็นนะครับ ตัดเคลียร์ไปเลย เดินทางกับ GPS GARMIN Marine ลักษณะของเกาะเอนะครับ เมื่อกี้เราไปฝั่งตะวันตกแล้วนะครับ แต่ว่าเจอของไม่ไหวต้องตีกลับ อันนี้ลักษณะของเกาะเอ แต่ถ้าเกิดมืดวันนี้ เทคโนโลยีก็จะมาช่วยแทน แน่นอนหลาย ๆ ท่านก็จะพูดว่าอ๋อเราดูด้วยตาเปล่าก็ได้ ถูกต้องเมื่อตาเปล่ามองเห็น แต่ถ้าตาเปล่ามองไม่เห็น เทคโนโลยีก็จะมาตอบโจทย์อย่างนี้ นะครับ และก็ เรดาร์ก็จะมาช่วยท่านให้เห็น เห็นไปในสายตาที่ไปไม่ถึง เห็นในสิ่งที่สายตามองไม่เห็นกับเรดาร์ ครับ อันนี้คือพายุลักษณะของฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือผลของพายุฝนนะครับ อยู่ที่เราเลือกใช้ เราสามารถเลือกใช้ได้ เพราะเราคือเจ้าของของเทคโนโลยี ลักษณะของเกาะที่เราวิ่งผ่าน นะครับกวาดเข้าไปดู แผนที่สามมิติมีGARMIN จะได้แบบนี้ขึ้นมา บังขายพร้อมเทคนิคข้อมูลวิธีการสวัสดีครับ
แต่ผมจะลองเข้าหมาย GARMIN ตัวนี้นะครับคือไม่ได้ใส่ heading sensor หัวออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายท่านจะเห็นว่าลักษณะของ GPS ของ GARMIN มันจะว่าเข็มทำไมมันช้าแต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่านิ่งเพราะมันใช้ดาวเทียมเยอะมากในตลาดนะครับ ในแบรนด์ยี่ห้อในตลาดที่มีใช้ณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเราเนาะ ลองเข้าหมายดูแล้วจะมีการมองภาพใต้น้ำ 3D ก็คือลักษณะของการฉาย ว่านะครับหัวซาวเดอร์ของท่านในความลึกนี้กว้างเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับ สักครู่นะครับ
เดี๋ยวบังจะทำการเข้าหมายให้ดูนะหลายๆท่านอาจจะตีความว่า GPS GARMIN ช้าแต่ส่วนตัวบังชอบใช้นะครับและเครื่องนี้บังดึงหัว heading sensor ออกไปแล้วเห็นว่านี่คือจอ GPS เดิมๆที่ยังไม่ใส่ heading sensor ว่ามันจะเข้าหงาย ได้ง่ายประมาณไหนสักครู่นะครับ วิ่งเดินทางบังก็ไม่ได้จับของมาเลยเนาะก็ใช้ autopilot อย่างที่ตอนนี้มันตกไปทางขวาเราก็กดลบซ้าย หนึ่งครั้งเพื่อให้เข้าตามตำแหน่ง เมื่อทำการเข้าหมายเราต้องกดซูมลดลงมาระยะ แล้วก็วนหาตำแหน่งนะครับถ้าเราไม่ซูมเราดูเหมือนว่าเราจะทับตำแหน่งแต่พอเราซูมแล้วเราจะเห็นข้อชัดเจนว่านะครับ เราต้องเข้าอยู่ประมาณไหนสักครู่นะครับเมื่อเข้าไปใกล้บางก็ลดอีกนะครับลดระยะเข้าอีกให้เหลือประมาณ30นะครับ เราเข้าไปก้อนหนึ่งด้วยบริเวณของมันเป็นก้อนหลักนะครับเป็นก้อนหลัก เพื่อจะรู้ว่ามีอะไรบ้างเราก็วนดูก่อนนะครับตำแหน่งเชื้อแล้วกะเกณฑ์เรื่องลมและน้ำว่าต้องให้เรือทอดสมอไปทางประมาณไหนนะครับ เราก็หมุนไปเรื่อยนะครับ หมายเหล่านี้ก็เป็นหมายจากเรือของบางเองอยู่ภูเก็ตพังงากระบี่ตรังนะบางก็จะเอาหมายเหล่านี้เองพอเราวนเข้าไปสังเกตเข็มส่วนตัวบางก็ถือไม่ได้ว่าช้านะครับกับ GARMIN เพราะ GARMIN ใช้ดาวเทียมมากสุดในตลาดนะครับ30 ดวงนะครับเหลือๆเตรียมสมอเตรียมสมอ เชื้อสวยเชื้อสวยบางมาตกเหยื่อสดนะครับวนดูก่อน วนดูตำแหน่งก่อนนะครับ มีเชื้อ ดูกะเกณฑ์นะครับว่าตอนนี้ลมมาทางไหนนะครับเพื่อจะได้กะซึ่งบางเมื่อกี้ทอดสมอมาอีกที่นึงแล้วเดี๋ยวเรามาทอดตรงนี้กันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้น้ำลงจะสุดนะครับพอน้ำลงสุดปั๊บลมมันแรงเราก็เลยต้องเผื่อเรื่องของลมไว้ด้วยนะครับมันจะเข้าไปดูเนาะซึ่งบางเองก็ให้ข้อมูลแบบนี้ประมาณ13 ปีในตลาดนะครับเพื่อจะหาข้อมูลต่างๆเลือกอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะกับแต่ละท่านนะครับ ซึ่งบางก็แสดงเองอย่างนี้มาตลอดตอนนี้เรือทับตำแหน่งแล้วเรือห่างจากกอง7 เมตรเราก็เผื่อกะระยะโดยการวิ่งเรือขึ้นไปเหนือน้ำนะครับ เร่ง slow อัตไป ไม่ต้องเร่งเครื่องมันเป็นระบบ slow ของระบบเรือลำนี้ มันก็วิ่งเผื่อน้ำขึ้นไป นะครับ คือทำเป็นประจำเนาะ เราก็คล่องนะครับบางท่านออกตกปลาบ่อยกว่าบางแน่นอนท่านคล่องกว่าบางแน่นอนแต่บางนานๆออกทีตอนนี้ห่างแล้วประมาณ40 เมตร40 เมตรเดี๋ยวซ้ำใส่เกียร์ slow 50 เมตรนะครับ56 เมตร เราก็กะเกณฑ์อยู่ที่ประเภทปลาที่เราต้องการหาตอนนี้บางหาเป็นปลาพวกเกล็ดใหญ่บางเลยจะทอดสมอให้ห่างกองนิดนึงนะครับ เมื่อได้ระยะ ตามที่เราต้องการนะครับกะจะดูว่าจะเดี๋ยวหลังจากทอดสมอสังเกตดูว่าเรืออยู่ประมาณไหน เราต้องเผื่อลักษณะของลมเป็นเกณฑ์นะเพราะน้ำมันเริ่มเบาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับการเผื่อเราต้องอ้างอิงจากลมเป็นหลักแต่นี่เป็นเรือใหญ่ซึ่งลักษณะของการกินน้ำท้องเรือกินน้ำมากกว่าเราเลยต้องอ้างอิงเรื่องของน้ำด้วยกับเรือขนาดใหญ่นะครับมันก็ดึงลงมาเรื่อย ให้สมอเกาะกับหินนะครับ เอาโครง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 โอ้โครงเครงโครงเครง พ้นมาเรื่อยๆพ้นมาเรื่อยๆ กะจะไปน้ำลึกครับแต่ว่าลม หม้อก็เลยไหม หม้อก็ไม่ต้องน้อยๆเราก็ดักเกียร์เดินหน้าไว้นิดนึงเพราะว่าหนึ่งถ้าเราปล่อยให้เรือโดยน้ำหนักเรือขนาดเรือมันจะดึงสมอกาวได้เราก็ดักเกียร์เดินหน้านิดนึงแต่เรือสปีดโบ๊ทก็แท็กคันเร่งเอาเนาะอยู่ที่ความถนัดซึ่งหลายท่านอาจจะมีข้อมูลเทคนิคที่ต่างกันไม่ว่ากันเนาะแต่หลักการยังคงเดิมคือเลือกตำแหน่งเรือให้เข้าหมายให้สวยนี่ครับนี่คือข้อดีของ GPS Garmin สังเกตครับเมื่อท่านออกมานอกเส้นทางมันจะมีดอกศรสีเหลืองบอกให้ทีว่าเฮ้ยออกมาทางนี้เพื่อให้เรารู้ว่าเราห่างกองประมาณไหนหม้อเกาะไหม ถ้าเกิดว่าสมอยังไม่เกาะเราก็ลากเกียร์ถอยหลังนิดนึงให้สมอมันตึงเพื่อจะได้คนจับสมอจะรู้ว่าสมอเกาะหรือยัง ถ้าหม้อเกาะลำได้เลย นี่นะครับคือเอกลักษณ์ของการ GARMIN ส่วนตัวบางชอบนะเพราะในเรือแต่ลำของบางก็จะใช้ GARMIN เพราะมันใช้ดาวเทียมเยอะเมื่อมีดาวเทียมเยอะข้อได้เปรียบมันก็สูงกว่าให้ดูลักษณะของหน้าดินที่บางทอดสมอคอมโบ เนื้อเชื้อแต่นะครับถ้าเกิดเราอยู่ใกล้กองหลายๆท่านเลือกจะขี่ตำแหน่งเลยขี่ตำแหน่งปั๊บเราทอดสมอขี่ตำแหน่งถามว่าเราต้องการอะไรถ้าเกิดตำแหน่งตรงรถน้ำไหลเราทอดสมอบนกอง นะครับปลายเบ็ดเราก็ออกนอกกองนะครับ เราเลยเลือกที่จะให้ปลายเบ็ดของเราเข้าหากองนะครับสวย ลงเหยื่อลงเหยื่อเดี๋ยวมาติดตามอีกทีนึงว่ามีอะไรกัดบ้างไหมครับ เล่วิวเลยคันคูนะครับไม่ใช่คูน้ำเชี่ยวลูกกัวใหญ่นะครับลูกกัวใหญ่ตอนนี้ต่อนะครับสังเกตไปกันนะครับต่อมีการต่อเลยครับนะต่อมีการสะเทือนทางใจนะครับตอนนี้มีการสะเทือนทางใจ ต่อ น้ำเสียววันนี้อย่างตอดเลยฮะ <laughs> หลากไปเลย ตอดตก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 น้ำเชี่ยวแบบนี้ยังตอดนะครับ อ๋อเทือนยังสะเทือนยังนี่ยังสะเทือนขวัญนะสะเทือนปักตอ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 กน้ำเฉียววันนี้ไม่ลากให้ตุงนะที่โอ้สะเทือนขวัญครับตัวนี้กำลังสะเทือนขวัญอยู่ <laughs> ยังไม่ลากครับ เราก็ใจแข็งซะด้วย ตอดหลายทีไม่โยอัดไฟควายเขาเหาะไปเลยอ๋ออ๋ออ๋อตอดแข็งนั้นอ๋อตอดอ๋อลูกอ๋ออ๋อตอดนั้นอ๋อตอดแรงอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ กินข้าวเที่ยงกับปลาที่เราตก แล้วก็นั่งคอยปลาที่เราตกได้แบบนี้ ว่ามันจะเอาต่อไหมสักครู่ แรงแบบนี้ตอดโคตรเสี้ยนเลยตัวต้นนิดนี่ ตอดเบ็ดไม่เยอะไม่ยั้งเลยเอาทั้งซ่องโรยนะ